จิตวิทยาทำให้แฟนรักยอมทิ้งมือที่สามคุณต้องทำให้เขาคิดว่าการสูญเสียคุณนี่มันคือเรื่องใหญ่แล้วอะไรบ้างครับทำให้คนคิดว่าการสูญเสียคุณคือเรื่องใหญ่และตัดใจยากมันแก้แบบนี้หนึ่งครับคือคนมีครอบครัวกับคนเป็นแฟนกันคบหากันยังไม่ได้แต่งงานกันแก้คนละแบบครับถ้าคุณอยากให้เขารู้สึกว่านี่คือเรื่องใหญ่คุณต้องถ่ายโอนความมั่งคั่งมาที่คุณก่อนครับขอให้แฟนเนี่ยโอนที่ดินมาเป็นชื่อเราขอให้แฟนโอนบ้านเนี่ยมาเป็นชื่อเราสิ่งเหล่านี้เวลาที่แฟนเลือกจะมีมือที่สามต่างๆเขาจะไม่กล้าเหยียดหยามเหยียดหยันคุณมากขึ้นครับเพราะการที่เขารู้สึกว่าคุณคุมตรงนี้ไว้มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยสำหรับคุณครับและการที่เขาจะขอเลิกขอหย่าต่างๆคนมันคิดหนักกว่าพอคิดหนักกว่าความรู้สึกที่ต้องการเดินออกจากชีวิตของคุณเนี่ยจะน้อยกว่าอ่ะในส่วนของคนที่เป็นแฟนกันคุณต้องชี้นำสมองว่าเอ้ยขอบคุณเขาครับขอบคุณครับที่เขาทุ่มเทบางอย่างเช่นเอ้ยลองมาคำนวณเดือนนี้เนี่ยนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยคุณพาฉันไปเที่ยวเนี่ยคุณน่าจะหมดเงินไปคร่าวๆประมาณ ห้าหมื่น บาทขอบคุณมากเลยอ่ะรู้สึกว่าคุณทุ่มเทเพื่อฉันมาโดยเสมอเลยหรือตอกย้ำแบบว่าเฮ้ยเราคบกันมาเนี่ยหกเดือนแล้วนะหนึ่งปีแล้วนะหรือห้าปีแล้วนะเพื่อคำนวณให้เขารู้สึกว่าเขาทุ่มเทลงมาเยอะเขาลงทุนมาเยอะสมองมนุษย์มันรู้สึกว่ามันคือ sunk cost คือถ้าลงทุนไปแล้วจะไม่อยากเปลี่ยนเพราะรู้สึกว่าได้จดจ่ออยู่ตรงนี้มาเป็นเวลานานแล้วไม่อยากไปเริ่มต้นใหม่สมองคนมันจะเกิดความรู้สึกว่ายึดติดคุณถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนเสียดายถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนไม่กล้าที่จะทิ้งเราไปครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สยี่สิบเจ็ดเทคนิคสั่งจิตให้เขาเสียดายเราครับจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้เขาเสียดายไม่ใช่บีบบังคับแต่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีใครบนโลกใบนี้แทนที่เราได้อีกแล้วถ้าคุณอยากให้เขาเสียดายคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถตอบสนองหรือตอบโจทย์ชีวิตเขาได้มากที่สุดนะครับซึ่งมันคือการเล่นกับสมองความอยากของเขานั่นเองครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้คอร์สนี้ครับจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทโปรพิเศษวันนี้นะครับชำระเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะสามท่านแรกที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ